สวัสดีครับ ผมอ๊บอ๊บเรียกกบก็ได้ วันนี้ผมอยู่ที่เกรียงไกรมอเตอร์เซลนะครับผม วันนี้จะมารีวิว Honda CT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผม ตัวใหม่จาก Honda สายลุยต้องจัดเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับผมเป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับผม ซึ่งสว่างมากนะครับ ในการ ขับขี่ในตอนกลางคืนนะฮะ หน้าปัดไมล์ดิจิตอลนะครับผม สามารถแสดง ทุกอย่างนะครับผมของรถ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ เอ บี เอส ไฟเลี้ยว แล้วก็จะขึ้นมาเป็นแฮนด์นะครับผมแฮนด์จะเป็นแฮนด์บาร์แบบสูงนะครับผมซึ่ง สามารถทำให้ control รถได้ดีขึ้น ในทุกสภาพถนนนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับผมแข็งแรงมาก เป็นไฟเลี้ยวแบบยางนะครับผมซึ่งมันจะไม่หักนะครับ เวลาที่เรา ลุยไปใน ป่าดงพงไพรนะฮะ ดูกันที่ช่วงล่างบ้างดีกว่า ช่วงล่างนะครับผม ทาง Honda ออกแบบมาอย่างแข็งแรงมากครับ ไม่ว่าจะเป็นบังโคลนหน้าที่เป็นเหล็ก การ save แกนโช้คหน้านะครับผม ซึ่งเป็นยางครอบไว้ แล้วก็ เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผม ซึ่งได้ปั๊มนิชชินมาด้วยนะฮะ นะครับผมยางเป็นยางกึ่งวิบากนะครับผมสามารถวิ่งตามถนนได้นะครับผมแล้วก็ลุยได้เหมือนกัน ล้อเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับผมเครื่องยนต์นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับผมจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะ ซึ่งจะทำให้การขับขี่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะฮะ ตัวท่อเป็นท่อแบบยกนะครับผมขับขี่สบายแล้วก็สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนนะครับผม แล้วก็จะมีเป็น กันแคร้งนะครับผมทำจากเหล็กนะครับแข็งแรงมากนะครับผมสามารถ save ตัวเครื่องเราจาก พวกสิ่งที่จะมาทำลายเครื่องนะครับผมพวกหินพวกดินอะไรพวกนี้นะ ต่อมาครับผมจะเป็นระบบเบรกหลังนะครับผมเบรกหลัง เบรกหลังนี่จะเป็นดิสนะครับผม ซึ่ง เหมือนกับด้านหน้าครับผมเป็นปั๊มนิส เป็นไฟท้ายนะครับผมไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผมกับด้านหน้านะฮะ มียางมีอะไรเหมือนกันครับผมป้องกันการกระแทกได้อย่างดีนะฮะ แหลกท้ายครับผมแหลกท้าย สามารถบรรจุ ของได้ถึง ยี่สิบ กิโลครับผมหรือ สี่สิบ ลิตรนะฮะ ซึ่งเยอะพอสมควรครับผมเหมาะสำหรับสายแคมปิ้งสายเที่ยวนะครับผม อ่ะมาดูที่ใต้เบาะดีกว่า ใต้เบาะเปิดตรงนี้นะฮะลูกค้านี่ ปึ๊บอ่าจะเป็นถังน้ำมันถังน้ำมันเนี่ยสามารถจุได้ถึง ห้าจุดสี่ ลิตรนะครับผมซึ่งสามารถวิ่งทางไกลได้ สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะฮะ มา ต่อกันที่ นี่ครับผมฝั่งนี้ ฝั่งนี้ครับจะเป็นกองนะครับผมกองจากหัวฉีดนะครับผม ซึ่งปลอดภัยจากเศษฝุ่นเศษน้ำนะครับผมที่จะเข้ามาระหว่างเราขับขี่ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นทั่วไปครับผมจะมีเกียร์นะครับผม มีเกียร์ มีขาตั้งเดี่ยวขาตั้งคู่นะฮะ แล้วก็มีครอบโซ่ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับผมตรงนี้สามารถพกพา ประแจนะครับผมหรือพวกเอกสารรถได้นะครับผม คร่าวๆนะครับครับผมสำหรับ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองคร่อมให้ดูนะครับว่าท่าขับขี่จะประมาณไหนมา สำหรับท่าขับขี่นะครับผมของ Honda ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมสามารถ ส้นลงได้เต็มสองสองเท้าเลยนะฮะ ท่าขับขี่ก็สบายครับผม สายลุยต้องจัดนะฮะ ไปคนเดียวนะครับผมเที่ยวคนเดียว สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจตัว Honda ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้นะครับผมสามารถติดต่อได้ทางเพจเกรียงไกรมอเตอร์เซลนะครับผมจะมีแอดมินคอยบริการลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางร้านด้วยนะครับวันนี้เกรียงไกรมอเตอร์เซลขอลาไปก่อน สวัสดีครับ